สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องแป้งเชียงตุงที่สถานที่นาของเรานั่นเองนะคะ วันนี้คืออากาศดีมาก ฝนก็จะตกหรือไม่ตกจุบ เวลาเรามาแบบเอออะไรนะคะ เวลาเรามาทำน้ำน้ำฝายทีไรเนี่ย ฝนก็ตกทุกทีเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคือน้ำไม่ไหลนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเลยค่ะ มาอัปเดตนะคะ อุ้ยน้ำไหลอยู่ โอ้โหคือแบบ ธรรมชาติสุดยอดมากอะเวลาคือมาถึงที่นาทีหนึ่งใช่ไหมคะ คือแบบทำให้แบบว่ามันสดชื่นมากเลยอะมันโล่งโปร่งๆเนี่ยคือแบบมันสุดอากาศแบบได้ใจมากบอกได้คำเดียวเลยจ้า <laughs> ก็ ไปดูกันค่ะว่า วันนี้คือจะพามาดูเลยว่าเอ่อทีมงานเราทำน้ำฝายยังไงนะคะ อือฮึเอากระตับปุ้งไม้มาใส่ เอาไฟมันหนาๆหนึ่งห่อ
ตกกามาสเก็ตนะ
เก๋ๆพอ
ก็ครับ ผมเนาะ
เออ
เต็มแท้
ฝนลงไป
เขาเอาคนเขามาเออเห็นไหนเห็นไหนเห็นไหน
ก็อันมันขึ้นใส่อะมันไหลกันแล้วล่ะ
ฮะ
ไหลกันที่แล้ว
เดี๋ยว
ผมไม่ขึ้นนะไหลไปแล้วว่า
มันไหลมันไหลมัน ที่ตกก็เยอะ
มันดินนี่ขุดออกมาเนี่ย โนปะเนาะ
มันตั้งเลยพอ
มัดอยู่แล้ว
มันนี่มีนำผลว่ามันต้องผิดเพศอะจ๊ะ
มันได้ผลโต๊ะก็เจ้า
อย่า
มันซื้อหนึ่งแพงนะผลโต๊ะ
ตักคนนี้ให้
หยกตัว ต้องนำคอยสุดท้ายนำเข้าสายเทียบเลยเทียบไปนี่เลย
เรียบเลย
เรียบเลยอย่ามีตับ
เรียบ
จะเออเออ เออมันมันเจ็บหยาบแล้วนะ มาทั้งนี้ ทั้งนายดิ
โซ่อีไหมมัดเลย
มัน ฮะ
มัดยาวเลย
ก็
มันเนี่ยตอนนี้แกนอนล้มดีเลยนะ
เจ้าใส่ของเจ้าของเจ้าปากตั้มตั้งแล้วใส่หินว่าไปเต็มจริงแต่เนาะ มันก็จริงอ่ะเนี่ยนะ นั่นน้อง เออ
วิวสวยธรรมชาติสวยงามมากเดี๋ยวจะพาไปดูคุณนายเรา นะคะ คือมาตรวจสอบว่าปัญหามันคืออยู่ตรงไหน นะคะ คนชาวนานี่คือแบบจะต้องมาแก้ปัญหาจากนานี่คือยังไง มาดูกันค่ะ คุณนายทำอะไรคะ ถอนต้นข้าวทำไมคะ
เออฟันบอกว่า
ถอนอย่างล่ะ ถอนก็นั่นก็แล้วค่ะ โอ้ยถอนเอาครึ่งครึ่งครึ่ง
ใครมันก้อยเลยถอนเลยเนี่ยใครมันดีเลยถอน
ใครมันดี เอ้ย
ใครมันดี
ถอนต้นข้าวไป เพื่อที่จะไปแบบแก้ปัญหาจุดที่มันเนี่ยมัน <laughs> มันเอ่อจะเป็นปูหรือว่าหอยไม่แน่ใจอ่ะ
อืม
อืม ถ้าแบบ แก้ปัญหาแผลตรงนี้มันแผลตรงนี้มัน โอ้โลเหยียบมันเข้า อือหือแหลมเลยค่ะไม่ใส่ถุงมือเลยคุณนาย
เตรียม
เรียบร้อย อ๋อ ไม่ได้แต่เอาปล่อยไว้ที่ไหนก็อะไรมันไรอ่ะปดูอะไรคือมัน
ก็ก็คำเดียวน่ะอืมก็เลยเลย
อ๋อเสียดายที่ใช่ไหม นิดเดียวมันก็เป็นสามารถออกต้นข้าวมาให้เราได้นะเออ ถอนออกอีก <laughs> เทคนิคอย่างนี้แหละนะคะแล้วยังมีอีกจุดตรงนู้นเยอะอยู่เหมือนกัน ไปดูก่อน
เตรียมร้อน
เข้าเราประมาณอาทิตย์หนึ่งมีแล้วนะแม่เนาะสองอาทิตย์นี่ได้นะ สองปาดสิบวันปลายเมียไหนแม่นี่
อืมเนี่ย
นะโอ้ทีนี้ทำไมมันห่างไปเยอะขนาดนี้
ถอยจำส่งน้ำมันให้นะ
โอ้ยหือถวยไหน อะไรอะไรอะไร แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่งถอนให้ อืม จุดที่มันมีน้ำอย่างเงี้ย มันจะแบบ เดี๋ยวจะถอนให้ ถอนที่มันใกล้ๆโอ้ นี่นะอันนี้นะมันมากินนี่แม่ปูดู ดูมันอามือไว้มันหนูหน่อยแม่ดู
นานาสู
ปูย่าหน้าซื้อ
ดียานาดี
ปู ปู
ไปเลย
ดูดิ พ่ออย่างเงี้ยแหละไปแล้วไปแล้วนั่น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 
อ่านี่เป็นของก้นกิน
อันนี้เป็นของคุณ เราจะถอนเอาประมาณครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย อือออกมาทั้งหมดแล้วอะ ไม่ออกมาสิหมด อืม นี่มันมาเป็นข้าวแล้วเราสั่งมา เฮ้อ มาไอ้ป้าแบ่งท้องแม่ นุ่งปู อันนี้เป็นเทคนิคการแก้ปัญหาที่แบบปูกินข้าวเราอย่างเงี้ยอย่างนั้นโคเซมเอามาโคเซมกัน
เดี๋ยวจอนนะว่าอยู่นั่นนี่ เข้าน้ำมันกัน
ทีนี้ออกกลับเป็นว่าเนี่ย แล้วที่ที่ข้าวมันหายไปเนี่ยคือจะเป็นปูหรือว่าหอยเนี่ยแหละ น้องแม่ไม่ที่ชิมโคเซมนั่นอินนะเออ วันนี้คือพาทุกคนมามาชมบรรยากาศในท้องทุ่งนาของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ข้างหลังที่ไหนเลย
อ๋อตรงนี้ตรงนี้เถียนะแม่ โอ้ดูดิ สวยงาม อือวันนี้คือฝนไม่ตกนะจ๊ะ คือวันนี้ก็มาส่งกับข้าวคุณพ่อแล้วก็ทีมงาน เอ่อ อีกนะคะอีกหนึ่งวันนะคะอย่างมา
ก็ออกออกได้
เดี๋ยวมาไกลเอาวันไม่หันอย่างนั้น ก็ทำกับข้าวมาส่ง คือตอนนี้ก็มาดูด้วยแหละ จะต้องทำอะไรได้บ้างนอกจากมาดู <laughs> มาให้กำลังใจคือทำอะไรยังไม่ได้อะเพราะว่ามันปลูกข้าวนะคะจะจะทำกระท่อมก็ เออฝนก็ตกแล้วก็ยังไม่ว่างนะคะเราให้คุณพ่อว่างก่อนแล้วก็คือยังไงแล้วเราจะมาทำกระท่อมนะคะ ไว้เราติดตามชมกันนะคะว่ากระท่อมน้อยของเรามันจะออกมาหน้าตายังไงนะคะ จะออกมาเล็กๆหรือว่าทรงแบบไหนนะ ก็มีหลายๆท่านนะคะก็ส่งรูปภาพมาให้น้องแป้งไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือว่าทางข้อความส่วนตัวของน้องแป้งนะคะก็น้องแป้งรู้สึกขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอขอบคุณผ่านหน้าจอนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็ รู้สึกดีใจตอนนี้ก็ เย็นมากแดดไม่ร้อนด้วยตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงตรงนะคะ อัปเดตอัปเดต อือหือแหลม แหลมมากจ้า เดี๋ยว คุณแม่ก็ดำนาแบบตรงที่ เอ่อปูกินไปแล้วก็เดี๋ยวเสร็จไปก็ทำงานพักกินข้าวกันนะคะ บอกหอมขยักเขาด้วยนะ สิบเอ็ดอันนี้
ใจกันใจกันนักเลยใจกันใจกันสองก็
อุ้ย
เอาไปในหูนี่ ไป อืม
ดูคุณนายเราเหมือนยังจะไม่เสร็จนะคะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแม่งจะไปไปดูดิ โอ้ย เอารองเท้าบูทมาด้วยอือฮะ เดี๋ยวจะไปดูก่อนว่าคือมันกินเยอะขนาดนั้นเลยเหรออย่างเงี้ย อือ เดินในทุ่งนานี่มันได้บรรยากาศสุดๆเลยนะคะ มีน้องควายมาล่ามอยู่ตรงนี้ดู ไม่ดูควายไผ่นะ ไม่ได้ทำเลยนาข้างบน อือชิวชิวชิว ชิวมากอยู่ในท้องทุ่งนาอย่างเงี้ย แม่มเย้าจ้า คือแบบจุดที่มันเป็นเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนี่ไง มันห่างๆไปอย่างเงี้ย ดูข้างบนตรงนั้นก็มันกินไปอีกแล้ว
ไปชมเนี่ย
เออเตียนน้ำมันไหลมาแกแม่มันกินนั่นนะ เนี่ย โอ้ยตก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 นะ เดี๋ยว ดำนาผู้เดียว จุดตรงนี้ก็กินไปเยอะเหมือนกัน แล้ว นี่อันนี้เห็นเจ้าของเขาทำไมเนี่ย
ใช่
โอ้ยเขากระจายน้องเปิ้ลอะไรนั่นเนาะ <laughs> นี่ไงจุดที่น้ำมันไหลอย่างเงี้ยมันจะกินตรงเนี้ย โอ้ จะได้เข้าเป็นเท่าไหร่เลยนะเนี่ย เริ่มจากอันนี้ไง
อืม
ตลูทีนี้ลูก ที่นี่ห่างไปเยอะเลยอะ โอ้โห แม่นี่ของห้ามแน่แน่
อืม
สวยมากเลยภาพนี้ เอ้ยดึงไม่ออกเลย ทดลอง อืม เราจะเอาออกครึ่งครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย อืม โอ้ยมันไม่ออกเลย อันนี้กบออกทั้งหมดเลยดิ โอ้ย มาแม่เข้ามา ฮะ
คือเสียบขึ้นมา
อ่าอันนี้ขาด คอสมาเตอร์ ว้า ขาดอีกเลย อย่างเนี้ย ทำต้นข้าวขาดสอง เนี่ย ว้า อ่า เอ้ยได้ละ ว้าย
มา เฮ้ยไม่ทำหรอนะ
อืม
คือทาง
ไปทางก่อน
คือทางโล่งต้น
ขอตรงไหนอีก อันนี้คือมาแก้ปัญหาที่นานะคะ ไม่ปอโยเนี่ย บอสอะนั่น
โอ้กันมาในที่ตัวนะพวกหันในทำทางกันได้เหมือนไอ้ คอยกับต้นเก่งกะเต้งก็ชุด
เออ
ฮัลโหลจากคนสมนะ
คนสำนาเอาเมื่อกินอันเลยนะ
<laughs>
เป็นยิ่งดีค่ะ คือเกี้ยน่ะ
หนึ่งจีน คือตอนนี้จะกลับบ้านแล้วนะคะมาดูฝายก่อน คือวันนี้ก็จะได้เห็นซีรีส์ของน้องแป้งนะคะที่มานามาดูนะคะแล้วก็คือแบบคนที่จะปรับปรุงอะไรยังไงซีรีส์ของน้องแป้งก็สำหรับวันนี้นะคะได้มาดูตรงนี้ แล้วก็มาดูตรงที่จุดนาแล้วก็คือแบบ เอ่อ แบบคนที่จะทำอะไรยังไงอะเนาะ อันนี้ก็เป็นเอ่อได้เห็น การทำฝายแบบบ้านๆนะคะ ก็แหลมเหมือนกันนะเนี่ย อืม แหลมแหลมแหลม โอเคอยู่นะ คือถ้าไม่ทำเนี่ยน้ำมันจะแบบ มาแรงแล้วไม่ไหวไง ก็คือเดี๋ยวจะกลับบ้านก่อนนะคะหากใครชอบซีรีส์บ้านๆแบบสไตล์น้องแป้งแล้วก็กับคุณแม่หรือว่าครอบครัวยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกัน อีพี
ถ้าอันยาพักปักในเขามาตอนกันนะหลง
ใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา ย ฮะ
ยาพักปักเขามาตอนยาของ